สวัสดีค่ะพบกับดิฉันอาจารย์จีจี้ไทเกอร์อายนะคะ วันนี้นะคะมีผู้ชมทางบ้านมานั่งอยู่กับเราค่ะ ซึ่งคนนี้นะคะประสบปัญหาเหมือนกับแม่บ้านหลาย ๆ คนเลย ไม่ว่าจะเป็นการขจัดพื้นที่ไม่สะอาดนะคะ แล้วก็ไม่มีเวลาดูแลตัวเอง เพราะว่าเอาเงินไปลงกับการทำงานบ้านมากจนเกินไปค่ะ มาพบกับมาพบกันเลยดีกว่าค่ะกับคุณเบนสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ต้องเรียกคุณพี่เบนนะคะ เพราะว่าหน้ายังสวยอยู่เลยค่ะ
ขอบคุณค่ะ
แล้วคุณพี่เบนเนี่ยประสบปัญหาเรื่องอะไรคะ
ก็ประสบปัญหาที่จากการทำงานหนักๆค่ะแล้วรู้สึกว่าไม่มีเวลาที่จะมาดูแลผิวหน้าผิวมือเท่าไหร่อะค่ะ
อืมเป็นปัญหาที่พบเจอกันได้เยอะมากเลยเกี่ยวกับแม่บ้านนะคะเนี่ย
ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วถ้าสมมติว่าทางรายการเรามีผลิตภัณฑ์ที่รวมทุกอย่างไว้ด้วยกันล่ะคะ
จริงเหรอคะมันมีแบบนั้นด้วยเหรอคะ
แน่นอนค่ะนั่นก็คือน้ำยาตัวนี้นะคะ คือน้ำยา
อืม
X-Stick นะคะ เป็นน้ำยาที่รวมไว้ด้วยกันทั้งหมดหลาย ๆ อย่างเลย ผลิตภัณฑ์รวมกว่า ห้าสิบ ชนิดนะคะ แค่เอาไปราดตามพื้นต่าง ๆ เนี่ย ก็จะทำให้พื้นเนี่ยสะอาดหมดจดเลยค่ะ
จริงเหรอคะ
แน่นอนค่ะภายใน ห้า นาที
โอ้โห
คุณคุณพี่เบนเนี่ยนะคะ ก็จะสามารถไปทำต่างๆ ไปแต่งหน้าไปทาเครื่องสำอางได้อย่างดีเลยค่ะ
โอ้ถ้ามีตัวช่วยแบบนี้ก็ดีเลยสิคะพี่จะได้ไม่ต้องไปเสียเวลา
อืม
ทำงานบ้านจะได้มีเวลามาดูแลตัวเอง
ใช่ค่ะ
ได้มากขึ้นนะคะ
และอีกอย่างหนึงนะคะคุณพี่น้ำยาตัวนี้นะคะ ยังสามารถนำมาล้างหน้าได้อีกด้วยค่ะ และอีกอย่างนะคะสามารถนำมาเช็ดหน้าล้างหน้าได้อีกด้วยค่ะเป็นการลดผดลดสิวต่างๆ
อืม โอ้โหนี่ไม่ราคาหลักหมื่นเหรอคะเนี่ยอย่างเงี้ย
อืม ไว้ จะบอกกระซิบนิดนึงนะคะ ใครที่กำลังดูรายการตอนนี้อยู่และสนใจนะคะจากราคาปกติ
โอ้
หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทลดเหลือเพียง เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นเองค่ะ
โห
จะบอกว่าคุ้มมากเลยนะคะ เพราะตัวนี้เนี่ย
คุ้มมากเลยค่ะ
มีสารสกัดมากกว่า ห้าสิบ ชนิด จากหลายประเทศทั่วโลก และยังมีการนำเข้าส่งออกด้วยนะคะ ขายไปแล้วมากกว่ากระซิบเลยว่า ยี่สิบ ประเทศทั่วโลกค่ะ แล้วก็โทรมาตอนนี้นะคะด้านช่องทางด้านล่างติดต่อนะคะ สามารถกดโทรมาได้เลย ถ้าเกิดโทรมา สิบ สายแรก รับฟรีเลยค่ะ น้ำยาบ้วนปาก Accent ใครที่กำลังมีปัญหาเรื่องช่องปากร่วงด้วยเนี่ย อย่าลืมนะคะ เวลาเราทำความสะอาดบ้านหรือไม่ได้ดูแลดูแลตัวเองเนี่ย
อืม
เราจะมีพบปัญหาเรื่องฟัน
ใช่ค่ะ
แล้วเราต้องไปหาหมอฟันทุกเดือน
ใช่ค่ะ
ซึ่งบางคนไม่ได้มีเวลาที่จะไปหาหมอฟัน ใช้น้ำยาบ้วนปากของเรานะคะ ร่วมกับอันนี้เราจะสวยตั้งแต่หัวฟันจนหลดเท้าเลยค่ะ
ค่ะคุณพี่กำลังมีปัญหาเรื่องฟันอยู่พอดีเลย
อุ๊ย
ช่วยคุณพี่ได้ใช่ไหมคะ
แน่นอนค่ะในราคา
อืม
เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท ได้ทั้งน้ำยาบ้วนปากและ Accent ตัวนี้ไปเลยนะคะ
ได้โอเคค่ะ
อ่าใครที่สนใจน้ำยาตัวนี้นะคะ สามารถกดโทรที่เบอร์โทรด้านล่าง หรือ add ไลน์พูดคุยกับแอดมินได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะคะ และหนำซ้ำเรายังมีโปรโมชั่นอีกมากมายหากกดเข้าไปในไลน์นะคะ แล้วก็วันนี้พวกเราสองคนขอลาไปก่อน ขอบคุณที่รับชมรับฟังและอย่าลืมผลิตภัณฑ์ตัวใหม่ของเราด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
Come true. My dreams come true. My dreams come true.